สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเกม bedwar นะครับ นี่วันนี้ผมก็พาคุณเฟรมมาด้วยเหมือนเดิมนะครับ และตัวที่เราจะมารีวิวในวันนี้ นั่นก็คือ Lumen นั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเราใช้ตัว Lumen นะครับ มันจะมีเป็นดาบสีเหลืองเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้เราซื้อได้นะครับ เราต้องปลดล็อกดาบก่อนนะครับ แล้วถึงจะซื้อได้ในราคา2 Emerald แต่ว่าเราจะไม่สามารถซื้อดาบเพชรและดาบ Emerald ได้นั่นเองนะครับ จะเป็นดาบสีเหลืองแทน ซึ่งดาบแสงจะสร้าง damage 45 damage และมี cooldown 0.3 วินาที ถ้ากดโจมตีค้างไว้เป็นเวลา 0.8 วินาที จะปล่อยคลื่นแสง 17 damage ใส่ศัตรู ในครั้งที่ 2 จะใช้เวลาชาร์จอย่างน้อย 0.35 วินาที และปล่อยคลื่นแสง 6 damage ใส่ศัตรู ซึ่งถ้าเราฆ่าศัตรูโดยใช้ดาบแสงจนหลอดพลังเต็ม เราจะสามารถปล่อยคลื่นแสงได้เพิ่มขึ้นอีกถึง 3 ระลอกเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองเล่นกันนะครับ เราเล่นโหมด 2v2 นะครับ เราต้องพยายามไปเก็บของเก็บเพชรเก็บ emerald ให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อเราจะได้ได้เปรียบศัตรูครับ ปิดบ้านก่อนไปนะครับ เพื่อความปลอดภัย เรียบร้อย แล้วปิดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเพชรนะครับ ส่วนคุณเฟรมจะแยกไปเก็บ emerald นะครับ ตอนช่วงต้นเกมเราให้รีบเก็บเพชรให้เร็วที่สุดเลยนะครับ ถ้าเป็นด่านนี้ เพราะว่าเพชรมันใกล้แล้วก็เร็วนะครับ ส่วนเฟรมเขาใช้ตัวดาบพุ่งได้นะครับ แล้วก็จะมี damage เวลาพุ่งด้วย ก็เลยให้เขาไปเอา emerald นะครับ จะได้ได้เปรียบในการต่อสู้ เพราะว่าเวลาเราไปเอา emerald ก็มักจะมีศัตรูมาแย่งนะครับ เขาก็จะได้ฆ่าศัตรูแล้วก็เอา emerald มาให้ได้นะครับ เรามีชุดเกราะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสู้ได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวดาบแสงนะครับ แล้วก็เวลาจะสู้แล้วก็ <laughs> ไม่ได้ได้เปรียบศัตรูขนาดนั้นนะครับศัตรูมีตัวที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เป็นตัวยมทูต เราก็เลยต้องระวังนิดนึงนะครับ ศัตรูมาต่อทางเอาไว้นะครับ แล้วก็จะมีทางไปเอาเพชรเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องขอบคุณศัตรูนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางเอาเพชรเราก็จะมีหลาย ๆ ทางนะครับ แจ่มเลย เดี๋ยวเราเพื่อนเป็นไงบ้างเราไปช่วยเพื่อน แล้วเพื่อนโดนมันไล่ สรุปเพื่อนตีมันตกไปเฉยเลยนะครับ ระหว่างที่ศัตรูยังไม่ทำอะไรนั้นเราก็เก็บ emerald ไปก่อนนะครับ ศัตรูเป็นไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูศัตรู อุ้ยศัตรูดูเหมือนจะมาลุมเรานะเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านก่อนดีกว่า ถ้าศัตรูมาลุมเรางั้นเดี๋ยวเราซื้อดาบแสงเลยครับ เรียบร้อย เดี๋ยวนะเราน่าจะเก็บ emerald ครบเลยครับ อ้าว emerald ไม่ขึ้น ขึ้นเลยนะครับโอเค เรายังไม่ได้เก็บ เงินเลยครับซื้อชุดเกราะเหล็ก โอ้โหเพื่อนฆ่าได้รัวๆเลยนะครับ เราเก็บใกล้ครบแล้วครับผมว่าจะเก็บให้มันครบทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ซื้อแล้วก็เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนนะครับ โอ้โหเพื่อนเก็บหมดเลยนะครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผมได้ชุดเกราะเหล็กแล้วก็ชุดเกราะเพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวผม เพื่อนเหมือนจะไฟอยู่นะครับผมก็เลยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนนะครับ ศัตรูอยู่งั้นพอดีนะครับเดี๋ยวผมทดสอบปล่อยลำแสงให้ดูนะครับ อ๋ออันนี้มันติดแมปนะเป็นไง นี่เป็นไง ไง เป็นไง เน็ตผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เรียบร้อยศัตรูโดน damage 16นะครับอ้าวศัตรูตกไปตายเลยครับน่าเศร้ามาก งั้นเดี๋ยวผมไปตีเตียงเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหศัตรูสู้ผมไม่ไหวเลยครับ เพราะว่าศัตรูเพิ่งมีชุดเกราะหนังครับแต่ว่าผมมีชุดเกราะเพชรแล้วก็ดาบสุดโหดนะครับ ของตัวนี้นั่นเอง โอ้โห เรียกได้ว่าเหมือนปั๊มศัตรูเลยครับเหมือนปั๊มไล่ฆ่าเลยครับ ศัตรูน่าสงสารมากอ้าวศัตรูออกไปแล้วครับเหลือแค่ตัวเดียว เดี๋ยวเราต้อง รีบตีเตียงครับศัตรูจะได้ไม่ออกหมดนะครับ ต้องรีบให้มันจบไปนะครับเดี๋ยวเป็นการทำร้ายจิตใจศัตรูมากเกินไปนะครับ เรียบร้อย ฟิวชนะแล้วนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างเป็นตาที่ ชิวๆนะครับ ศัตรูไม่ได้โหดอะไรมาก มาครับตาที่2นะครับ EP นี้ก็จะมี2ตานะครับเพราะว่า ตาแรกมันเร็วมากเลยนะครับชนะเร็วมาก เดี๋ยวแล้วก็ step เดิมนะครับไปรีบเก็บเพชรเก็บ emerald กันเหมือนเดิม ซื้อบล็อกแล้วก็เตรียมไปต่อเก็บของเลยครับ แล้วก็ยังเป็นหน้าที่เราเหมือนเดิมนะครับหน้าที่ปิดบ้าน เพื่อนเพื่อนเขาไม่ปิดบ้านนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ปิดบ้านให้เขานะครับ ต่อบล็อกแววเพชรกันเลยนะครับ
Nice.
ครั้งนี้เรามีชุดเกราะตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ศัตรูยังไม่มาเอา emerald นะครับ แล้วก็เก็บได้ชิวๆเลย
Nice.
ศัตรูเริ่ม attack มาที่เรานะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบเอา emerald ไปเก็บก่อนนะครับ โอ้ย โดนศัตรูยิงนะครับ เกือบตก แต่ว่าก็ยังรอดมาอยู่ ศัตรูมีทีท่าว่าจะมาตีเตียงครับ อ้าว เรียบร้อย เตียงแตกเลยนะครับ อ้าว ผมตายไปแล้ว แล้วก็แพ้อย่างราบคาบเลยนะครับ อ๋อ ศัตรูมาร่วมมือกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ถ้าอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย